ความหมายของมนุษยสัมพันธ์ โดยอาจารย์ Thanika บุษมงคล คำว่ามนุษยสัมพันธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า human relations เป็นคำประสมที่เกิดจากคำสองคำรวมกัน คือมนุษย์ human และสัมพันธ์ relations มนุษย์ human หมายถึงลักษณะของความเป็นมนุษย์คือ ผู้มีจิตใจสูง สัมพันธ์ relations หมายถึงความผูกพัน เกี่ยวข้อง การติดต่อกัน ความเกี่ยวพันกัน เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันก็เป็นคำว่ามนุษยสัมพันธ์ จึงมีความหมายถึงการติดต่อสัมพันธ์กัน ระหว่างคนที่อยู่ร่วมกัน และมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นความหมายกลางๆ แต่ในเชิงวิชาการของศาสตร์สาขาต่างๆ ที่ศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ ได้มีการให้ความหมายของคำว่า มนุษยสัมพันธ์ไว้แตกต่างกันดังนี้ ด้านจิตวิทยา คำว่ามนุษยสัมพันธ์ มีความหมายถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่แสดงออกต่อกันในสังคม เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของตนเอง ด้านสังคมวิทยา มนุษยสัมพันธ์ หมายถึงการที่คนซึ่งอยู่ร่วมกัน มีการโต้ตอบ และมีการตอบสนองต่อกันและกัน ซึ่งอาจเป็นทั้งความสัมพันธ์ในทางที่ดี หรือไม่ดีก็ได้ เช่น ความร่วมมือ การแข่งขัน การต่อต้าน การต่อสู้ เป็นต้น อย่างไรก็ดี โดยทั่วไป มนุษยสัมพันธ์ มักจะใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ และมักใช้ในความหมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และพบกับอาจารย์ Thanika บุษมงคลได้ใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ